ยินดีต้อนรับสู่ WKP Auto ช่องของคุณสำหรับการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร ยานยนต์แห่งอนาคตและระบบการบินล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับ Wing Loong 3 รุ่นปี 2025 ซึ่งเป็นหนึ่งในโดรนต่อสู้ไร้คนขับที่ล้ำสมัยและทะเยอทะยานที่สุดของจีนในยุคนี้ โดรนลำนี้กลายเป็นจุดสนใจในแวดวงกลาโหมอย่างรวดเร็ว ด้วยศักยภาพในการโจมตีระยะไกลเซ็นเซอร์ที่อัปเกรดและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจแบบหลากหลาย Wing Loong 3 พัฒนาโดยบริษัทเฉิงดูแอร์คราฟต์อินดัสทรีกรุ๊ปถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญจากรุ่นก่อนหน้า มันถูกออกแบบมาสำหรับทั้งภารกิจสอดแนมและโจมตี โดยมีคุณสมบัติด้านการพรางตัวที่ดียิ่งขึ้น และระยะเวลาการบินที่ยาวนานขึ้น ตัวเครื่องบินมีขนาดใหญ่ขึ้น และมีรูปทรงอากาศพลศาสตร์มากขึ้นเมื่อเทียบกับ Wing Loong 1 และ 2 ช่วยให้สามารถบรรทุกอาวุธได้มากขึ้น และบินได้ไกลขึ้น โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ โครงสร้างปีกยกสูงช่วยเพิ่มแรงยกและความเสถียร ขณะที่หางรูปตัว V ช่วยให้การควบคุมมีประสิทธิภาพในความเร็วสูง ในด้านสเปค Wing Loong 3 มีระยะปีกประมาณ 21 เมตร และความยาวลำตัวราว 12 เมตร น้ำหนักสูงสุดขณะบินอยู่ที่ประมาณ 6,200 กิโลกรัม ซึ่งสามารถบรรทุกอาวุธและระบบเซ็นเซอร์ได้สูงถึง 2,300 กิโลกรัม ใช้เครื่องยนต์แบบเทอร์โบพรพ1ตัวให้ความเร็วล่องที่ประมาณ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จุดเด่นอีกอย่างคือระดับเพดานบินที่สูงกว่า 40,000 ฟุตทำให้สามารถบินเหนือแนวป้องกันทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ Wing Loong 3 สามารถบินต่อเนื่องได้นานถึง 40 ชั่วโมงตามลักษณะภารกิจซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการลาดตระเวนระยะไกล การติดตามเป้าหมายต่อเนื่อง และภารกิจโจมตีเชิงลึกโดรนลำนี้ติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท เช่นขีปนาวุธนำวิถีแม่นยำระยะไกลระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ และขีปนาวุธต่อต้านเรือพร้อมทั้งมีห้องโหลดสัมภาระแบบแยกส่วนที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสอดแนม การรบ หรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ในเรื่องเซ็นเซอร์ Wing Loong 3 รุ่นปี 2025 มาพร้อมกล้อง EO IR ความละเอียดสูงเรดาร์แบบสังเคราะห์ภาพเสมือนระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ที่ทำให้สามารถตรวจจับและโจมตีเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืนในทุกสภาพอากาศ พร้อมทั้งมีความสามารถในการส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ไปยังศูนย์บัญชาการภาคพื้นและยูนิตอื่นๆ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบอัตโนมัติและปัญญาประดิษฐ์ Wing Loong 3 รองรับทั้งโหมดกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติเต็มรูปแบบ สามารถปฏิบัติภารกิจด้วยตัวเองหลังได้รับการตั้งโปรแกรมไว้ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาและทำลายเป้าหมาย การติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกัน หรือการประสานงานกับโดรนอื่น ๆ ด้วยเทคนิคฝูงบิน AI ยังช่วยวิเคราะห์ภัยคุกคามวางแผนเส้นทางและปรับตัวต่อสถานการณ์ในสนามรบแบบไดนามิก Wing Loong 3 ปี 2025 มีข้อได้เปรียบที่ชัดเจนเหนือคู่แข่งคือความคุ้มค่า ให้สมรรถนะเทียบเท่าโดรนชั้นนำจากตะวันตกในราคาที่ถูกกว่า ทำให้ประเทศกำลังพัฒนาในเอเชีย ตะวันออกกลาง และแอฟริกาสนใจอย่างมาก สรุปแล้ว Wing Loong 3 คือโดรนต่อสู้ที่ทรงพลังผสมผสานระหว่างความทนทานในการบิน อาวุธหนักเซ็นเซอร์อัจฉริยะและระบบอัตโนมัติที่ฉลาดมันถูกออกแบบมาเพื่อทำภารกิจในสภาพแวดล้อมการรบที่ซับซ้อน และแสดงถึงศักยภาพที่เติบโตของจีนในวงการโดรนทางทหารอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมรีวิว Wing Loong 3 รุ่นปี 2025 อย่างละเอียดอย่าลืมกดถูกใจแชร์ และกดติดตามช่อง WKP Auto ของเราเพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ ทุกสัปดาห์เกี่ยวกับโดรนและเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัย